กระแสเคป๊อปเรียกว่าคึกคักเป็นที่นิยมในประเทศไทยอย่างมากค่ะ แล้วก็มีเด็กไทยเนี่ยไปโด่งดังมากในแดนกิมจิ ซึ่งหลายคนพอจะรู้กันแล้ว แต่ว่าคราวนี้รวบรวมความปังของแทกุกไลน์มาให้ปลื้มกันอีกครั้ง นาทีนี้ขอสาดความปังให้สาวคนนี้ลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่าลลิสามโนบาลที่แจ้งเกิดในวง Blackpink ซึ่งลิซ่านะคะไปเป็นเด็กฝึกภายใต้สังกัด YG Entertainment จากการประกวด YG Audition Thailand 2010 แล้วก็ใช้เวลาฝึกนานกว่า 5 ปี ก่อนจะเดบิวต์สร้างปรากฏการณ์ความปังในวง Blackpink เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2016 แถมล่าสุดยังสาดกระแสสุดตาสกับโซโล่ลลิสาด้วยละค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเด็กไทยที่ปังไม่แพ้กันแถมยังเป็นเพื่อนสนิทของสาวลิซ่า แบมแบมกันพิมุกภูวกุลหรือแบมแบม GOT7 ของชาวอากาเซ่ที่เข้าตามแมวมองจากการประกวดบนเวทีแข่งขันเต้น cover ตามเรน จนเข้ามาเป็นเด็กฝึกใน JYP Entertainment แล้วก็เดบิวต์ในวง GOT7 ล่าสุดแม้ไม่ได้เดินหน้าต่อสัญญากับต้นสังกัด แต่ก็ขอทำตามความฝันเป็นศิลปินเดี่ยวกับสังกัดใหม่ Abyss Company ให้เหล่าแฟนคลับได้ติดตามผลงานกันอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ มาต่อกันที่พี่ใหญ่ของแทกุกไลนิชคุณหรเวชกุลแห่งวง 2PM ผู้โลดแล่นอยู่ในวงการเคป๊อปมากว่า 10 ปี จากการผ่านออดิชั่นที่ลอสแองเจลิสจนมาอยู่ค่ายดังอย่าง JYP Entertainment แล้วก็เดบิวต์กับวง 2PM อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2008 เรียกว่าเป็นหนุ่มน่ารักอัธยาศัยดี จนกลายเป็นที่รักแล้วก็เอ็นดูในเกาหลีและก็ไทยเลยจ้าอีกหนึ่งหนุ่มไทยสังกัดค่ายดังเต็น NCT หรือเต็นชิตพลลี้ชัยพรกุล นักร้องหนุ่มไทยคนแรกที่ได้เปิดตัวในฐานะศิลปินของค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อย่าง SM Entertainment เส้นทางของหนุ่มเต็นนั้นเริ่มจากความสามารถที่มากล้น จนแคสผ่านการออดิชั่น SM Global Audition in Thailand 2013 แล้วก็เปิดตัวครั้งแรกกับกลุ่มเด็กฝึกที่มีชื่อว่า SM Rookie พร้อมเดบิวต์เป็นศิลปินอย่างเป็นทางการในวงบอยกรุ๊ป NCT แล้วก็เป็นสมาชิกยูนิต NCTU แล้วก็ WayV ด้วยจ้า มาต่อกันที่สาวน้อยคนนี้สอน CLC หรือว่าสอนชนสอนสัจกุล ที่มีความสามารถทั้งร้องแล้วก็เล่นดนตรีค่ะ จนก้าวเข้าสู่วงการ K-POP ในฐานะผู้ชนะของรายการ K-POP Star Hunt Season 1 ในปี 2011 พร้อมเดินหน้าเซ็นสัญญากับ Cube Entertainment และก็เดบิวต์ในวงเกิร์ลกรุ๊ป CLC เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2015 ส่วนอีกหนึ่งสาวไทยรุ่นน้องร่วมค่ายของสาวสอนมินนี่ G Idol หรือมินนี่นิชายนตรรักษ์เธอคนนี้ออดิชั่นเข้ามาอยู่ภายใต้สังกัด Cube Entertainment ตั้งแต่มัธยมปลายปีที่ 6 แล้วก็เป็นเด็กฝึกหัดภายใต้สังกัดนานกว่า 3 ปี จนได้เดบิวต์เป็นนักร้องเสียงหลักในวง G Idol เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2018 ปัจจุบันเป็นไอดอลที่มาแรงสุดๆไปเลย อีกหนึ่งสาวมิ้นท์กุญยพัฒน์พรปวีวรกุล อดีตสมาชิกวง Tiny G สังกัดค่าย GNG Production ที่เดบิวต์ในนามวง Tiny G เมื่อปี 2012 แล้วก็ยุบวงไปเมื่อปี 2015 ปัจจุบันกลับมาทำงานที่ไทยพร้อมขึ้นแท่น CEO ของค่ายเพลง M-Flow Entertainment แล้วจ้า มักเน่ของแทกุกลาย นัตตี้อนัชยา สุพุทธิพงศ์เปิดตัวจนมีชื่อเสียงในรายการ Sixteen รายการค้นหาเกิร์ลกรุ๊ปจากค่าย JYP Entertainment แต่ในขณะนั้นยังไม่ผ่านการคัดเลือก จนกลับมาสร้างความปังอีกครั้งในรายการ Reality Idol School เมื่อปี 2017 แล้วก็พลาดโอกาสอีกรอบค่ะ ล่าสุดเพราะความสามารถนั้นมากล้นทำให้เธอได้เซ็นสัญญาในสังกัดใหม่ Swing Entertainment แล้วก็เดบิวต์ในฐานะศิลปินหญิงเดี่ยวกับเพลง 19 นั่นเองค่ะ